มะปรางเพลินพาฟินสวัสดีค่ะ อยู่กับหนูไม่ต้องกลัวอดไม่ตังหมดก็ตัวแตกนะคะ วันนี้มะปรางจะพามาที่บ้านสวนพาฝันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องจองที่นั่งก่อนนะคะ ก็เข้าไปหาแอดมินเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาจอดรถนะคะ ที่วัดหนองสองห้องนะคะ ก็จะมีพี่ที่เขาขับเรือนะคะ คือเขาจะรอรับเรานะคะ ขึ้นมาที่บ้านสวนนะคะ จะบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากร่มรื่นมากนะคะ สิ่งแรกที่มะปรางสั่งก็คือ น้ำพันธุ์ค่ะจะบอกว่ามันละมุนมากค่ะ แล้วเขาก็จะให้เป็นมะนาวแก้วถ้วยน้อยอะค่ะ มาให้เรา1แก้วนะคะ เราก็ปรุงรสชาติตามที่เราต้องการเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เดินเล่นในสวนค่ะ จะบอกว่ามะปรางจองรอบ5โมงเย็นนะคะ เราจะอยู่ได้ในสวนเนี้ย2ชั่วโมงนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็เก็บเกี่ยวความสุขของเราให้เพียงพอนะคะ คือบรรยากาศมันดีแล้วมันก็ร่มรื่นด้วยต้นไม้นะคะ นี่เลยค่ะ และรสชาติอาหารก็คืออร่อยพิซซ่าเขาทำมาจากเตาถ่านนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อปูแน่นๆเลยค่ะ และอันนี้เป็นเค้กนะคะ เพราะว่าเป็นวันเกิดหนูนะคะ หนูก็เลยไปสั่งเป็นเค้กมะพร้าวนะคะ จะบอกว่ารสชาติละมุนลิ้นมากค่ะ นี่เลยค่ะ ดูสีสันหนูแล้ว feel มันได้ค่ะโซนที่หนูจองเนี่ยเป็นโซนริมน้ำนะคะ ก็คือมันจะมี2ที่นะคะ เราได้เป็นโซนริมน้ำมานี่เลยค่ะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ6โมงเย็นก็คือแบบ feel ได้เนาะค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มะปรางด้วยนะคะบ๊ายบาย